โครงการจิตอาสา ปลูกรัก ณ โรงเรียนบ้านคันธาโพนงาม นิสิตสาขาสัตวศาสตร์ คณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัย Mahasarakham ลงพื้นที่ทำโครงการ ณ โรงเรียนบ้านคันธานโพงาม ตำบลคันธารราษฎร์ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัด Mahasarakham โรงเรียนบ้านคันธาโพนงาม เป็นโรงเรียนที่มีขนาดเล็กมาก โดยมีคุณครู หก ท่าน บุคลากร หนึ่ง ท่าน และน้องๆนักเรียนจำนวน หกสิบ คนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาทำกิจกรรมจิตอาสานะคะ ที่โรงเรียนบ้านคันธาโพงามนะคะ ไปชมกันเลย
เส้นทางการเดินทางไปโรงเรียนบ้านคันธานโพงามนะคะ จะไปทางถนนหน้ามหาวิทยาลัย Mahasarakham แล้วเลี้ยวซ้ายมุ่งสู่อำเภอกันทรวิชัย ซึ่งโรงเรียนบ้านคันธาโพงามนั้น จะห่างจากมหาวิทยาลัย Mahasarakham ประมาณ สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ในขั้นตอนในการดำเนินโครงการนะคะ ขั้นตอนแรกปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อวางแผนโครงการ เมื่อได้แผนโครงการแล้ว จึงได้ประสานงานติดต่อไปยังโรงเรียนบ้านคันธาโพนงาม ปรึกษาท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคันธาโพนงาม เพื่อวางแผนในการดำเนินโครงการค่ะ หลังจากที่ได้แผนงานนะคะ พวกเราก็ได้ไปลงพื้นที่เพื่อสำรวจและประเมินสภาพพื้นที่ค่ะ ในสัปดาห์แรกที่ดำเนินโครงการนะคะ ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดอาคารเรียน จัดห้องเรียนใหม่ จัดบอร์ดนิทรรศการต่างๆ พวกเรานะคะก็ได้ช่วยน้องๆและคณะครูในการทำกิจกรรมค่ะ แล้วก็ได้มีการขุดคูคลองนะคะ เพื่อวางท่อระบายน้ำค่ะ จากนั้นพวกเราก็ได้ลงมือทำกิจกรรมปลูกผักเพื่อเป็นอาหารกลางวันให้น้องค่ะ เนื่องจากสภาพพื้นดินแห้งมากและมีหญ้าขึ้นเยอะ พวกเราเริ่มจากการปรับพื้นที่ในการทำแปลงปลูก ช่วยกันถางหญ้า และปรับสภาพพื้นดินค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการขึ้นแปลงเพื่อหว่านเมล็ดผักนะคะ ซึ่งผักที่เราใช้หว่านนะคะ ก็คือผักบุ้งจีนค่ะ ที่เลือกผักบุ้งจีนในการปลูกนะคะ ก็เพราะว่าผักบุ้งจีนนะคะ เป็นผักที่ขึ้นง่าย และก็นำไปประกอบอาหารได้ง่ายค่ะ ในการดูแลแปลงผักของพวกเรานะคะ ก็ได้แบ่งเวลาสองครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อไปใส่ปุ๋ย ถอนหญ้า และรดน้ำแปลงผักค่ะ พวกเรานะคะใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ผักที่พวกเราปลูกนะคะก็จะมีผักบุ้ง ต้นหอม โหระพาค่ะ
เมื่อสิ้นสุดโครงการ พวกเราได้ทำการส่งมอบให้โรงเรียนบ้านคันธาพลงามได้ดูแลต่อ เพื่อนำไปประกอบอาหารกลางวันให้น้องๆ พวกเราขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาที่ให้คำแนะนำ ท่านผู้อำนวยการคณะครู บุคลากร และน้องๆ โรงเรียนบ้านคันธาพลงามทุกท่าน ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการทำกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
ทำให้มันเป็นจริง ฉันไม่เคยมองเรื่องของปลายทาง